สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไว้ใช้กันนะครับ มาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาวันนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง มี ผงชูรสกะปิ และก็ไข่นะครับที่ขาดไม่ได้ สำคัญที่สุดต้องมีไข่นะครับ สำหรับน้ำนะครับ วันนี้ผมเตรียมมา 3 ขวดนะ ขวดประมาณละ 1 ลิตร เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราต้อง ตีไข่แล้วคนให้มันเข้ากันดีก่อนนะครับ ไข่ที่ใช้นะครับ ต้องเป็นไข่ไก่นะครับ เราใช้ไข่ไก่ คนเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็จะเติมกะปินะครับ ใส่กะปิประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ แค่ช้อนเดียว กะปิทั่วไปยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ที่เราใช้ตามครัวเรือนนะครับ กะปินะครับ เป็นอะไรที่ละลายยากนะครับ ต้องใจเย็นๆสักหน่อย ค่อยๆคนนะครับ เอาให้มันละลายให้หมดนะครับ ครับเข้ากันดีแล้วต่อไปเราก็ จะใส่ผงชูรสอันดับสุดท้ายนะครับ ผงชูรสยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ใส่ 2 ช้อนเอาแบบพูนๆเลยนะครับ 2 ช้อนโต๊ะ ครับละลายเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ ขวดเลยนะครับ เราจะใส่ขวดละ2ช้อนก็พอนะครับ ใส่เสร็จแล้วเราก็จะมาเขย่าขวดนะครับ ปิดฝาแล้วก็คว่ำขวดคว่ำขึ้นคว่ำลงอย่างนี้นะครับ ให้มัน เข้ากันทั่วๆ ครับนี่ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาไปตั้งตากแดดทิ้งไว้นะครับ 2 เดือนนะครับมันถึงจะเป็นจุลินทรีย์โดยสมบูรณ์นะครับจะใช้เวลา โดยประมาณ2 เดือนนะครับ แต่วันนี้ผมมีของเก่าที่มันเป็นอยู่แล้ว ผมจะเอามาผสมกันนะครับผสมกับของใหม่ เพื่อประหยัดเวลาลดเวลาในการ เป็นจุลินทรีย์ลงนะครับ ผมก็จะมาผสมนะครับ ผสมกับของใหม่ ขวดละ2ช้อนเหมือนเดิมนะครับ 2 ช้อนก็ได้หรือใครจะใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ใส่เยอะก็จะเป็นเร็วนะครับ แต่ ตัวนี้ผมจะใส่แค่ 2 ช้อนก็พอนะครับ ใส่แล้วเราก็มาคนๆแบบคว่ำขวดให้มันเข้ากันเหมือนเดิมนะครับ พอเสร็จเราก็จะเอาไปตั้งตากแดดทิ้งไว้นะครับ ตั้งตากแดดทิ้งไว้ที่โล่งที่มีแดดไม่มีร่มมาบังนะครับ จุลินทรีย์ก็จะเป็นภายใน 2 อาทิตย์นะครับ 2 อาทิตย์จากเดิม 2 เดือน นี้มีของเก่ามาผสมก็จะเหลือประมาณ 2 อาทิตย์นะครับ รับรองว่าเป็นแน่นอนครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ